วันนี้กุงพามาดูบ้านสวยที่นันทวันพระราม 9 กรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ค่ะโอ้ยจอดรถได้ตั้ง 4 คันแน่ เนื้อที่ 145 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 450 ตารางเมตรเลยค่ะพามาดูด้านในกันเลยนะคะ โอ้ใหญ่มากนะคะโซนนี้เลยนะคะจะเป็นโซนนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นระเบียงนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้สวยๆรอบบ้านเลยนะคะ พาไปดูด้านนู้นกันค่ะ จะเป็นโต๊ะทานข้าวชุดใหญ่นะคะ ห้องเก็บของนะคะ ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องครัวค่ะ ที่นี่มี 2 ครัวค่ะ อันนี้ครัวที่ 1 นะคะ โอ้โห ใหญ่มากเลยนะคะ เป็นครัวปิดนะคะใหญ่ถึงขนาดนั่งทานกาแฟกันได้เลยทีเดียวนะคะ โอ้ ใครอยากทานอะไรบ้างคะ บอกกุงเลย เดี๋ยวจะทำให้นะคะพาไปดูอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ จะเป็นครัวนอกนะคะ หรือครัวเปิดนั่นเองค่ะพามาดูด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนแม่บ้าน แล้วก็ห้องน้ำแม่บ้านค่ะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นมาดูชั้น 2 กันเลยค่ะตามกุงมาเลย อันนี้จะเป็นห้องนอน master ค่ะ ใหญ่มากนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัวค่ะ walk in closet นะคะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พร้อมอ่างจากุซซี่นะคะพามาดูห้องนอนเล็กค่ะ แต่งไว้สวยงามแล้วนะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านตัวอย่างนะคะ ซึ่งมีหลังเดียวในโครงการ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านไซส์ M นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกห้องนอนนึงเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งมีห้องน้ำในตัวอีกเช่นกันค่ะ โอ้ข้างในก็สีขาวนะคะ สะอาดสะอาดอากาศดีจังเลยนะคะ ที่นี่ต้นไม้เยอะมากนะคะ ร่มรื่นนะคะ ใครอยากจะสูดอากาศดีๆแบบนี้นะคะ ติดต่อกุงมาได้เลยนะคะ ที่ Kung Grandland Property ค่ะ